เทพยุทธ์สองโลกตอนที่ 14 นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ข้านั้นมีสายอยู่ในเมืองหลิวหยุน และตอนที่ข้ารู้ว่าคฤหาสน์เจ้าเมืองกำลังจะไปสังหารคนในหมู่บ้าน ข้าก็รีบจัดให้คนของข้าไปประจำการที่นั่นทันที น่าเสียดายที่เราช้าเกินไปในตอนที่คนของข้าไปถึงที่นั่น มันก็สายเกินกว่าจะแก้ไขได้แล้ว พวกเจ้าไปดูทางตะวันออกแล้วดูว่ายังมีใครมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า ขอรับ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ระวังด้วยมันอันตรายมากบ้านกำลังจะถล่มลงมาแล้ว รีบเข้าไปข้างในแล้วเข้า ยังมีเหลือรอดอีกหนึ่งคน บัดซบจริงๆข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาจะไม่ปราณีแม้แต่ชีวิตเด็กทารกเลยด้วยซ้ำเร็วเข้าคนคนนี้ยังหายใจอยู่ รัวรัวซ่อนตัวอยู่ในหม้ออบข้าวในเวลานั้นจึงสามารถมีชีวิตรอดมาได้ แต่ว่านางก็ถูกไฟเผาอย่างรุนแรงที่สุด ด้วยพลังทั้งหมดของข้านี่คือทั้งหมดที่ข้าสามารถทำได้แล้ว แม่นางหนาหลันข้าใบอี้ฟานผู้นี้จะจดจำสิ่งนี้ตลอดไป แล้วนายน้อยจะทำยังไงต่อไป ข้าจะสังหารพวกมันให้หมด นั่นน่ะเป็นไปไม่ได้ทั้งคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและตระกูลหลิน ต่างมีผู้เยี่ยมยุทธที่อยู่ในระดับถ่ายโอนโลหิต และมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ เจ้าเมืองหลานเฉียนความแข็งแกร่งของเขามาถึงขั้นที่ 5 ของขั้นกระดูกบริสุทธิ์ แม้แต่สัตว์อสูร5ตัวก็ยังไม่สามารถตัดผ่านร่างกายของเขาได้ และมีข่าวลืออีกว่าเขามีอาวุธลึกลับระดับสูงติดตัวไปด้วย ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะสังหารเขา แม้ว่าข้าจะไม่ชอบการเข่นฆ่าผู้อื่น แต่ว่าใครก็ตามที่มันสังหารสหายของข้าและคนที่ข้ารัก ข้าจะไม่มีวันเมตตามันเด็ดขาด แม้ว่าเขาจะอยู่ขั้นไหนก็ตามข้าก็จะสังหารพวกเขาทั้งหมด แต่ก่อนหน้านี้นั้นข้าคงต้องขอรบกวนให้เจ้าช่วยดูแลพวกเขาสักพัก ตอนนี้ข้ายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำณโลกปัจจุบัน หอการแพทย์เก่า ฉันต้องการยาตัวนั้นยาตัวนี้แล้วก็พิมพ์เสนน้ำมันงา นี่น้องชายฉันขอถามหน่อยได้ว่าคนในครอบครัวของน้องนั้นถูกไฟไหม้หรือยังไงกันทำไมน้องชายถึงซื้อยาที่รักษาแผลไฟไหม้อย่างเดียวล่ะ โปรดอย่าได้ถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เอาล่ะ ระวังแล้วค่อยๆเดินล่ะ แม้ว่าเขาจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรา แต่เขาก็ทำตัวลึกลับอยู่เสมอ เขาเหมือนกับคนแปลกหน้า ณอาคารผู้โดยสารขาออกสนามบิน อี้ฟานลูกแน่ใจแล้วอย่างนั้นเหรอว่าจะไม่มากับเรานะไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ เพียงแค่ไปที่มาลดีฟ และพ่อไม่ต้องวนเกี่ยวกับเรื่องเงินยังมีเงินเหลือครึ่งล้านในบัตรของผม ที่ได้จากการฝึกสอนมันมากเกินพอที่พ่อจะไปสนุกที่นั่นเป็นเวลาครึ่งปี ปีนี้แม่ก็เริ่มหายดีแล้ว ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพ่อที่จะได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับแม่ อี้ฟาน ลูกของเรานั้นเติบโตแล้ว และเขาก็มีเรื่องที่ตัวเองต้องไปจัดการ เราในฐานะที่เป็นครอบครัวเดียวกัน เราควรให้การสนับสนุนลูกของเราอย่างเต็มที่ และเราไม่ควรที่จะเป็นภาระที่จะขัดขวางไม่ให้เขาก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของเขา กำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว ใครส่งข้อความมาจนดึกดื่นเนี่ย
พี่สาวกัวผมมีเรื่องด่วนที่จะต้องไปจัดการดังนั้นผมจึงอยู่ที่นี่ไม่ได้สักพักนะ ผมได้จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าเต็มจำนวนแล้วและโอนเข้าบัญชี WeChat ของพี่ด้วย และเงินส่วนที่เหลือเป็นเงินจ่ายล่วงหน้าสำหรับค่าเช่าในอนาคต ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พี่ได้ทำให้ผมมาก่อน
ฉันดีใจที่ฉันตัดสินนายไม่ผิด ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับความมีน้ำใจของนาย เนื่องจากว่านายสามารถจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าได้ดูเหมือนว่านายจะได้งานแล้วสินะ แต่ก็ไม่เหมือนกับว่านายจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างยากจนในขณะที่ดื่มเหล้าจนกว่านายจะได้รับเงินเดือนในเดือนหน้าใช่ไหม
คุณได้รับการชำระเงินจำนวนเงินที่ถูกฝากเข้ายอดคงเหลือ100,000
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ100,000เลยอย่างนั้นเหรอ เจ้าเด็กคนนั้นไปทำอะไรกันน่ะ
หมอไคสมุนไพรเหล่านี้จะได้ผลจริงๆอย่างนั้นหรือถ้าเราปฏิบัติตามสูตรลับโบราณไม่มีทางที่เราจะผิดพลาดได้ ข้าอยากรู้จริงๆว่าเจ้าไปเอาสมุนไพรทั้ง10ชนิดนี้มาอย่างรวดเร็วได้ยังไงกัน ว่ากันว่าแม้แต่เทพเจ้าและมังกรยังไม่สามารถหามาได้ เร็วอย่างนั้นเหรอข้ายังคิดว่ามันช้าเกินไปด้วยซ้ำน้ำหนักที่แหวนโบราณสามารถนำของติดตัวกลับมาได้จำกัด และทุกวันนี้ข้าทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่จะกลับไปกลับมาเพื่อจัดเตรียมสิ่งของเหล่านี้ทั้งหมด ให้ตายเถอะมันมีน้ำหนักเกินไป ต้องทำให้มันเล็กลงอีกหน่อยใช่ไหมเนี่ย แม่นางนาหลานพวกเรามาถึงแล้ว สมุนไพรเหล่านี้เพียงแค่ชนิดเดียวก็คุ้มค่าแล้วล่ะ ความรู้สึกของนายน้อยผู้นี้ที่มีต่อสหายของเขานั้น ช่างสูงส่งราวกับสวรรค์ยิ่งนัก
โอสถพร้อมแล้วหรือยัง
ข้าจะปล่อยให้เจ้าเป็นคนจัดการ
ไม่ต้องเป็นห่วงไป นี่พี่ข้าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้จริงๆใช่ไหม
เชื่อในตัวข้าสิเมื่อเจ้าหายดีแล้วข้าจะซื้อชุดสวยๆให้เจ้า10ชุดเลย ไม่ใช่ว่าเจ้าชอบใส่ชุดสวยๆอย่างนั้นหรอ4 ชั่วโมงต่อมา
ลูลัวเจ้า
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ฟานข้าหายดีแล้ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเรื่องนี้เปลี่ยนจากเทพยุทธสองโลกเป็นเทพเลี้ยงต้อยแทนได้หรือเปล่านะครับ อะไรมันจะสุดจัดประหลัดบอกขนาดนี้นะครับในตอนสุดท้าย แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ